มีอะไรมาชนเรือบ้างไหมเวลาเรือล่อง ถ้าเทียบกับพวกวาฬหรือว่าปลาขนาดใหญ่เนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสเลยครับ เพราะว่า 1 เรือสำราญเนี่ยมีขนาดใหญ่มากครับ อย่างลำนี้ยาวถึง 300 เมตรเลยครับ ระบบโซน่าและเซ็นเซอร์ของเรือเนี่ยช่วยเลี่ยงการชนสัตว์น้ำขนาดใหญ่ได้ระดับหนึ่งครับ และเช่นพวกวาฬเนี่ยมักจะหลีกเลี่ยงเสียงและแรงสั่นสะเทือนจากเรืออยู่แล้วครับ ข้อที่ 2 วาฬมีระบบนำทางดีครับ โดยเฉพาะวาฬหลังค่อมหรือวาฬสีน้ำเงินที่พบแถบ阿拉สก้าครับ มีประสาทสัมผัสที่ดีมากๆ มันมักจะหลบเรืออยู่เสมอครับถ้ารู้ตัว แต่ตั้งแต่ผมอยู่เรือสำราญมาเนี่ยการปะทะของแรงคลื่นเนี่ยมันก็ชนเรือระดับหนึ่ง มันแรงมากๆนะ โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีคลื่นใต้น้ำแรงๆ แล้วยิ่งพวกห้องนักดนตรีอย่างผมเนี่ยอยู่หัวเรือด้วยก็จะได้ยินชัดมาก แต่นอกจากนั้นเนี่ยก็ได้ยินเสียงการชนเรือของอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่คลื่นแน่นอนครับ เพราะว่าในทะเลแถบนั้นเนี่ยลึกแล้วก็สงบมากๆครับ ถ้าให้เปรียบเทียบความลึกของทะเลเนี่ย ส่วนใหญ่เรือล่องในความลึกที่ระดับ 3-4,000 เมตรครับ ในเขตทะเลแคริบเบียนแล้วก็มหาสมุทรแอตแลนติกครับ คิดดูเราเดินเท้าเนี่ย 4 กิโลเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่กว่าจะถึง แล้วลึกลงไปใต้ทะเลเนี่ยมันลึกมากๆครับ เป็นพื้นที่ปริศนาที่ยังสำรวจไม่หมดครับ